สวัสดีครับ ผมนายศุภกร จันทร มฟก.13 วันนี้ผมจะมาทดลองเครื่อง compressor กดน้ำร้อนน้ำเย็น ว่าจะใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนว่า อันไหนคือ1 2 3นะครับ หนึ่งก็คือ common นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนสองก็คือ start นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนสามก็คือ run นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราจะมาเริ่มดูจากหนึ่งกับสองก่อนนะครับ ใช้ดิใช้ดิใช้เครื่องดิ นี่ใช้นี่ใช้นี่ จะเห็นนะครับว่ามันขึ้นไปที่0โอห์มนะครับ แล้วเราจะมาลองที่หนึ่งกับสามนะครับ เห็นว่าหนึ่งกับสามก็0โอห์มเหมือนกันนะครับ แล้วเราจะมาลองที่สองกับสามนะครับ จะเห็นว่ามันก็ขึ้น0โอห์มเหมือนกันนะครับ เพราะกรณีที่ขึ้น0โอห์มเหมือนกันทั้งสามค่านะครับ ก็เท่ากับว่าเครื่องนี้เสียแล้วนะครับ แต่ถ้าขึ้นหนึ่งเหมือนกันทั้งสามค่า หรือสองเหมือนกันทั้งสามค่านะครับ ก็แสดงว่า เครื่องช็อตนะครับ แต่ถ้าขึ้นต่างกันทั้งสามค่านะครับ แสดงว่าเครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ ขอบคุณครับ